คุณเห็นไหมว่าเราจะยืนอยู่มุมนี้มุมเดียว
ไม่ แม่งมานาไม่มีด้วยเนี่ย
เราทำ
เหมือนมันจะล่อเข้าไปตามมันกูรู้นะ
ก็ปล่อยไว้
จะล่อ
กูต้องการมานาขั้นต่ำ300
ปล่อยไว้ไม่ต้องไปยุ่งมัน ไปดีกว่ามาตีหายไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวมันจะ
เออเนี่ยตรงนี้หายหมดเลย ทั้งมาตายิ เมื่อกี้มาตายิอยู่เนี่ย <laughs> แล้วก็ขอบคุณด้วย ที่บอก
ไม่รู้ใช่ไหม
เอ้ยลอยเอ้ยอย่างเงี้ย
ไปเล่นยากเป็นทีเดียว
นี่ไงอันติเลยอย่างเงี้ยยิตามเลย เอา แมวตีทีเดียวตายมึงหนี ทีงี้นะมึงหนีไอ้ห่า มึงเลิกเล่นอะไรเหอะจริงๆยิน้อย
ทันปะวะ
โอ้ แรงจริงแท้
มึงเลิกเล่นอะไรเอ้ยมาตายีเอ้ย เลือดแม่งเหลือไม่ถึง20อ่ะแล้วแม่งวิ่งหนีเฉยเลย ไทเดเมียเมียนติปะวะ
โทษโทษท็อปเมื่อกี้ไม่ได้เปิดอันเอง
อยู่กับมึงไม่ใช่เหรอ
อืม
โทษโทษเมื่อกี้ไม่ได้เปิด
เปล่าเมื่อกี้เหยียบเห็ด เมื่อกี้เดินเหยียบเห็ด
เปล่าเมื่อกี้เราไม่ได้เปิดอันติ
เมื่อกี้เราก็เดินเหยียบเห็ดถึงจะเปิดอติเราก็ตาย เราก็เดินเหยียบเห็ด
เฮ้ยจะไฟเหรอ ไม่นะกู
บอสหายปะวะ
อยู่ที่กูไทเดเมียอยู่ที่กู
แล้วเยีย
ยิอยู่ไปไหนก็ไม่รู้ กูชอบสีมึงว่ะเสียงว่ะ เอ้ยมอไฟอีกอะ
ฟิต
เขาเลย
ฟิตฟิตฟิตมึงฟิตใช่ไหมมึงฟิตมึงฟิตมึงฟิตเหรอ ฟิตเหรอฟิตเหรอ
ออกกำลังกายมันเยอะมันเลยฟิต
ฟิตฟิตภาษาอังกฤษนี่แปลว่า พอดีนะเว้ย
ไม่ใช่ไง
จริงๆแล้วอ่ะแต่คนไทยเรียกว่า ครับคนถ้าไปซื้อ
ที่เขาบอกฟิตฟิตไปนี่คือพอดีไปเหรอฟิตไปอ่ะ
ฟิตไปฟิตไป
<laughs> ประมาณนั้น
เอ้ยฟิตฟิตไปฟิตไป
ตา
เอาจริงๆ
ฟิตไปกลางเหรอ
ความเป็นจริงคือตาพิษก็คือพอดีไป แต่กูไม่เข้าใจทำไมคนไทยเขาเรียก ฟิตก็คือแน่นไปวะ
ไม่รู้
พอดีไป
แปลว่าแน่นก็ได้นะ ตอนนี้คือกลัวโดนยิง skill หนึ่งใส่หน้าเจ็บ หนักไปด้วย
ตัวอะไรวะ skill หนึ่งใส่อะ
อยากปักหวานเดี๋ยวมันตีฝาแตก
เอ้าไม่ทัน อยากปักหวาดแต่มันก็ตีทิ้งใช่ไหม
ใช่
ทำไมอ่ะ
เปล่าเดี๋ยวมันตีทิ้งนะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันอยู่ในหญ้า
แล้วไงอ่ะ
อืมมันเห็นเนี่ย
มันไม่ทันหรอกแม่
โอ้ย
ล่ามันเลยยิ
เอ้ยเจมดูมันยิงกูเด็
กูไม่เห็นกูไม่ดู
เออมึงก็ดูเด็
ไปนู้นไป
ตายแล้ว
ไม่ ยี ยีมึงจะหนีหาพี่มึงเหรอ
เอ้ยทำไมมันแรงกันจังเลย
เออนี่ไง
โอ้
หมัดเดียว
จะรู้
มันแรงอย่างวะ ทำไมฟิตกับทีโม่มันแรงจัง
ก็เพราะมันไม่เบาอ่ะ
ดูเวทีโม่ดิ
ขอไปกลางแล้วกัน
ก็เพราะมึงบางไงส่วนหนึ่งคือมึงบาง สองคือมันแรง
มันบางตรงไหนกูบางกว่าเยอะ
มึงอะบาง กูไม่ได้มันบางมึงอะบางหนึ่งคือมันบางมึงบางกูหนึ่งคือมึงบางสองคือมันแรง มันวนอยู่แค่นี้แหละ
รวมกัน มันแรงมันเลยรวมกัน
เดี๋ยวนะกูไปย้อนดูในคลิปเดี๋ยวกูพูดถูกหรือพูดผิด เอ้ยแล้ว โอ้ตายแล้ว
ยี่กับยี่ ดูซิใครจะชนะ ยี่หายแล้ว
ยี่กับยี่เหรอยี่มันชนะชัวร์พอยี่เรากากาก จริง
ถ้ามันยัง
ดู
วิ่งวิ่ง
ครั้งเดียวเท่านั้นแหละครั้งเดียวเท่านั้นแหละจริง เมื่อกี้มอไฟเลือดเหลือไม่ถึง20แม่งหนีเดี๋ยวกูอัดไปเอ้ยเดี๋ยวกูอัพไปดู
ปักวันใช่ไหมเฮ้ย
หนีไปนู่นเลย ออกสะท้อนแม่งเลยอย่างเงี้ย ไว้อะไรด้วย ให้ช่วยเปล่าไม่จำเป็นแล้วแหละ
อยากดูเวทฟิตจังเลย
กูต้องช่วยเยียแหละ เอ้ยไม่ต้องช่วยแล้วมั้ง
ไม่ต้องช่วยหรอกตายอยู่ดี
ปล่อยตายอะไม่รอดรอดิ
อ๋อเดินเข้าไปเหยียบเห็ดทำไมวะ
แล้วมึงจะอันติหาพี่มึงเหรอ
ช่วย
โดนด้วยเลย
คือมึงจะอันติทำไมวะ เคเดเมียวิ่งเร็วขนาดนั้นเลยเหรอกูรู้ว่า skill ปั่นกับ
นึกว่ามันมีฟิตอยู่ตัวเดียวไงก็เลยเหยียบเห็ด
ตายเยอะแล้วเนี่ย
ฟอนตายเยอะว่ะ
เออเยอะดิ
เอ้ยไม่ใช่ท็อป อ้าวสรุปนี่คือกูโหดสุดเหรอวะเนี่ยค่า3ตาย3เนี่ย ไอ้ค่า3ค่า3 assist 3เนี่ย นี่กูเล่นแทงกันเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
มาหงมาเฮ้ยอะไรเอ้าเฮ้ยกูขอโทษมองไม่เห็น
โอ้ยพุ่งกันละนาว
มึงเข้าป้อมไป ยี่เอาสักตัวดิเฮ้ย ยี่ เออได้ครูเองดี เอา ไปไหนแล้ว ท็อปไว้อะไรมึงด้วยไม่กูต้องไม่ตายกูหนา แต่หนาไม่พอ กูไม่น่ากดอันติเลยว่ะ กดทำไมวะ ทำไมวะ
กูว่าไง
ทำไมไม่ลงวะ
มันดูกากเกิน ถึงกูแพ้กูไม่อยากแพ้
ไม่เอาเดี๋ยวพลิกเกม
ไอ้เหี้ยไอ้เกมถ้าเป็นเกมให้กูให้มึงลง
เอาให้แน่ที่จะให้กูลงไม่ลงถ้าไม่ให้กูลงกูจะเลิกอัดมันเปลืองฮาร์ดดิสก์
กูต้องตรวจสอบคุณภาพคลิปก่อน
มันเปลืองฮาร์ดดิสก์
นี่เหรอ
มันกูขี้เกียจมานั่งตัดต่อด้วยนั่งลบทีละอันแม่งเสียเวลามาก แล้วบอกตรงเวลาอัดนี่มันจะ lag ด้วยแต่ตอนนี้ไม่ lag ไง เอ้า
ต้องนั่งฟาร์ม
เอ้ย ไป เหมือนจะบวก อะไรอะไรมึงบินได้เหรอ เอาปอนไม่ยิงนัดหนึ่งอ่ะ เอ้าฟิตยืนนิ่งฟิตยืนนิ่งฟิตยืนนิ่งยังไง
กูยิงถึงกูยิงแล้ว
ทำไมพวกมึงวิ่งหนีกันวะ ระวังนะเว้ยกลาง กลาง ข้างขวา
อยู่กันเป็นหมู่นะ
เออกูรู้นะ
ตัวอะไรตัวอะไรมา
เฮ้ยมึงพูดเราก็ได้นะท็อป มึงพูดเราก็ได้แหม่ไม่ต้องส่งสัญญาณหรอก เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยต่อบอลหนีแล้ว ตีนเต็มหลังเลย ไปนู่นเลยข้ามฝั่งไปข้ามมาก็ข้ามกลับ เดี๋ยวเตรียมตัวตาย
เอา ใคร มันใช่ไหมมันใช่ไหมเตรียมตัวตาย
อะไรเล่าอะไรเล่าอะไรเล่ายังไงยังไงต่อเปล่าไปนู่นเลยช่วย
ไม่อย่าต่อเลยอย่าต่อเลย
ช่วยช่วยกูรู้มึงขี้เกียจเดินแล้วยี่มึงทำอะไรทำไมไม่กันบ้านฮะแล้วเนี่ยมึงอันตีแล้วก็ตีเนี่ยเดี๋ยวก็ตายมึงเสือกหนีเสือกตีคลิปตีทำหอกอะไร
ยี่ทำอะไรอ๋อ นี่ โอ้โหเหี้ย
เดี๋ยวดูไทยเดินไหมดูไทยเดินไหม เอ้าแล้วกูจะเล็งไงเนี่ย
มันหนักเลย
ไปนู่น
นี่
ไอ้ปอนยิงอะไรอ่ะ
กูคิดว่าจะสตันเอ้ยแม่งกูรถเมย์
เออ กูหลบได้ รถเมล์วิ่งเข้าใส่ฮะ
อ้าว
เออยีแม่งฆ่าได้ก็โอเค
เฮ้ยมึงตายแน่มึงตาย ไอ้เหี้ยไม่เอา
เฮ้ยกูช่วยมึงเอง
เอ้ย
ไปเอออย่ามายุ่งกับเพื่อนกู
เอ้ย เอ้ยเอ้ยโดนแล้ว บวก
ลาก่อนลาก่อน
เฮ้ยกูขอโอ้โหมึงให้กูยิงครั้งเดียว
เฮ้ยฮิว
อ้าว
เอาแม่งใส่โล่อีก
เอาจับไม่ทัน
มามึงลอยลงมามึงก็ลอยขึ้นไปใหม่อ้าว
เฮ้ยมึงก็ตาย
โดดลงมาก็ขึ้นไปใหม่แล้วยีมึงทำอะไรทำไมไม่มาแก๊งไว้ฮะ เอ้ย ยีแม่ง
มันตีป้อม
แล้วเทเดเมียกดอันติทำไมกูไม่เข้าใจ
เออ
มันตกไปมันที่เห็นมาบอตีแรงมาก
แล้วหน้าจอทำไมกูเลื่อนไม่ได้วะเนี่ย เฮ้ยกูเลื่อนหน้าจอไม่ได้
นะครับ เยสนี่
เย้
อยู่ได้แล้ว
ก็ยีแม่งเหลือไม่ถึง100อ่ะเมื่อกี้แล้วไม่
ยี่เกิดแล้วครับยี่เรา
ยีเรากากเกิดยังไงก็กาก <laughs> กูชอบเสียงว่ะเออสตันกับป้อมแม่งเลย เอา
เฮ้ยรอกูด้วยเฮ้ย
แล้วยี ยืนไหว้ครูอีกนานไหมเนี่ย
ตอนนี้คือ20
เอาจริงแมตช์เนี่ยยีกากาก
ยี่มันดักมั้ง
มึงดักเดี๋ยวมึงก็ตายหรอกมึงเคยดักกูดีตายปะล่ะเฮ้ยแล้วตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยกูแหลกปะวะ อ๋อฟิต
ทำไมอ่ะ
อ๋อเอ้า
เฮ้ยกู
แล้วทำไมไม่ลาดบูมมันด้วยวะจะได้ตังค์อันนี้มันได้แค่บัฟอย่างเดียว
เออช่างมัน มันทำให้ยีมันทำให้
มันได้ตังค์ 300ไงแต่ถ้า
มันเป็นจิตวิทยาไว้ทำให้
เอาบูมแต่เอาบูด้วย
เออ
ไม่บูตายก่อน
เดี๋ยวยีมันแค้นไง
เอ้าไว้อะไรให้ยีกูด้วย
ไว้อะไรให้ใครดี
เอ้า กูแหลกเลยอย่างเงี้ย
เทมไว้อะไรด้วย
เฮ้ย เอากูดีดมันออกไปทำไมวะ
มาแล้ว
เฮ้ยมึงไปไกลๆกูได้ไหมจ๊ะ เฮ้ยกูต้องได้คิวไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วว่ะเงี้ย
ไม่ไหวอะเล่นตัวนี้ไม่รอดจริงๆ skill มัน
ไม่ไหวว่ะเลิกอ่านแล้ว